สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ โอ้ บ่เช้าแล้ว สายแล้วพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ พ้อกับช่องลูกน้ำผู้สาวขาเลาะค่ะ ตื่นขึ้นมามานอนเบิ่งโทรศัพท์พี่น้อง เบิ่งโทรศัพท์ เบิ่งคลิป โอ้ย เบิ่งคลิปลูกสาวย้อนหลัง คนอื่นเขาเจ้าเบิ่งแตกตึมๆ แล้ว เจ้าของห้องก็สิมาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งคลิปอุ๋งอิ๋ง มาดูคลิปลูกสาวเมื่อวานเนาะ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลินออฟฟิเชียล เบิ่งความเคลื่อนไหวของลูกสาวว่าตอนนี้ลูกสาวเป็นจั่งใดแน่ อัปเดตของแต่ละวัน คือกันแหละพี่น้องเนาะ ช่วงปิดวง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดวง เป็นช่วงปิดฤดูกาล มันก็สิเงียบเหงาแหน่จักหน่อย เฮาก็สิเบิ่งว่าอีหล่าตอนนี้เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดหยังอยู่นู่นนี่นั่น ก็น้องก็มาไล่เบิ่งคลิป มาไล่ดูคลิปว่าลูกสาวไปไหนบ้าง ทำอะไร อะไรอย่างนี้เนาะ เห็นเมื่อวานเพิ่นไปหาบักค้อสิไปฝากพ่อเพิ่น ไปหาบักพ้อเพิ่นสิไปฝากพ่อโจเพิ่น บักค้อหวาน บักค้อหวาน เมื่อวานเสร็จแล้วเพิ่นก็ไปย่างตลาดนัดพี่น้องเอ้ย ตลาดนัด ซุปเปอร์สตาร์ย่างตลาดนัดพี่น้อง หาไสได้ ซื้อเสื้อผ้าสามตัว 100 ได้ไหม เบิ่งจั่งซั้น เวลาเฮาไปจั่งซั้น เฮาก็บ่คิดว่าสิเป็นซุปเปอร์สตาร์เด้ อีหล่าเอ้ย เทิงตกตอนแลงมาก็มานั่งกินข้าวร่วมพากับพ่อกับแม่ เอิ้นป้านาง เอิ้นป้าวรรณมากินข้าวนำ เป็นตาสะออนเนาะพี่น้องเนาะ เด็กน้อยอิหยังมาฮู้จักความคัก บ่แปลกใจดอกที่เป็นหยังคือจั่งฮักคักฮักแหน่ปานนี้ นางใช้ชีวิตแบบติดดินแฮง เห็นบ่ซุปเปอร์สตาร์ ดาราดังๆ นักร้องดังๆ คนอื่นๆ เขาเจ้าก็ยังบ่เฮ็ดแบบนี้เด้ เขากินอาหารหรูๆ เขาใช้ของแบรนด์เนม เขาเที่ยวห้าง เวลาเขาร้องเพลงเสร็จแล้วเขาก็ฟ้าวขึ้นรถ แต่อันนี้อิหยัง ย่างตลาดนัด <laughs> ใส่เสื้อผ้าสามตัวร้อย โอ้ย หาไสได้พี่น้อง กินข้าวแบบบ้านๆ กินข้าวก็กินแบบบ้านๆ คือจั่งพวกเฮากินนี่ล่ะพี่น้อง เอิ้นผู้นั้นเอิ้นผู้นี้มากินข้าวนำ ป้านางมากินข้าว ป้าวรรณมากินข้าวเด้อจ้า มัก นี่ล่ะคือซุปเปอร์สตาร์เดินดินพี่น้อง บ่แปลกใจว่าเป็นหยังคือมีแต่คนฮักขนาดนี้ พ่ออำนาจเพิ่น ป้าอำนาจได้ยินข่าวว่าหลานสิมา โพสต์ลง โอ้ย สะออนหลาย เพิ่นสะออนหลานเพิ่น เทิงป๋าอำนาจ เทิงแม่ใหญ่ แม่สุภาพ โอ้โห ดีใจกันยกใหญ่ว่าหลานสิมาหา ว่าหลานสิมายาม มันเป็นอิหยังที่แบบ จั่งใดล่ะพี่น้อง มันบอกบ่ถูก บอกบ่ได้ เมื่อวานอุ้มอิ่มข่าวกระแสเพิ่นกะ น้องกะเว้าข่าวไปเบิดแล้ว น้องกะ โอ้โห เป็นเทวดาติดดินมาก น้องเป็นซุปเปอร์สตาร์ที่หาแบบนี้ได้ยากมาก หลายคนบอกว่าอุ๋งอิ๋งกระแสตก กระแสตกเงียบ ถ้าไม่มีสาวน้อย ถ้าไม่มีสาวน้อยก็ไม่มีอุ๋งอิ๋งหรอก มันก็แม่นความเขาว่า แต่ว่าถ้าบอกว่าเรื่องกระแสตกนี่ ดูให้ดีๆ นะ ใครที่เอาอุ๋งอิ๋งไปพูดข่าวอ่านข่าว ยอดกระแสพุ่งตลอดนะ ขนาดข่าวช่องไทยรัฐ อุ๋งอิ๋งไปเก็บเห็ด อุ๋งอิ๋งไปเก็บเห็ด ข่าวออกช่อง 7 ช่องวัน ช่องโน่นช่องนี่ พี่น้องเอ้ย ตกหม่องใดกระแส ผู้นั้นผู้นี้ พรีเซนเตอร์บริษัทดังๆ ใหญ่ๆ ติดต่อให้ไปเป็นพรีเซนเตอร์ หาไสได้พี่น้อง แบบนี้ ตกตรงไหนกระแส เอากระแสมาตกตรงไหน ถามหน่อย อุ๋งอิ๋งร้องเพลงเพี้ยน อุ๋งอิ๋งร้องเพลงเพี้ยน เพี้ยนไม่เพี้ยน แต่ดูแล้วกันว่าทำไมถึงคนถึงรักขนาดนี้ บนเวทีเป็นอีกแบบหนึ่ง ลงจากเวทีเป็นอีกแบบหนึ่ง ไม่แปลกใจทำไมถึงคนถึงแห่ถึงอ้อม ฮักขนาดนี้ มื้ออยู่ 789 พี่น้อง มีผู้ใดบ่ทันได้ถ่ายรูปนำหล้าบ่จ้า <laughs> มาเด้อจ้า มาถ่ายรูปนำหล้าจ้า หาไสได้พี่น้อง ซุปเปอร์สตาร์เอิ้น FC มาถ่ายรูปนำ <laughs> แม่คือยืนอยู่หั่น แม่คือบ่มาถ่ายรูปกับหล้า ว่าซั่น <laughs> ผู้แม่น่ะ โอ้ย เห็นว่าลูกร้องเพลงลงมาจากเวทีเมื่อยๆ อยากให้ลูกพักผ่อน เทิง FC ก็หุ้มก็หอม โอ้ย รอท่าถ่ายรูปนำ แม่ๆ เพิ่นก็ โอ้ย เอาละล่ะ เอาละล่ะ เฮ้ยๆ มีโอกาสได้ถ่ายรูปกับลูกสาวดูอยู่ดอก แม่คือบ่มาถ่ายรูปกับหล้า <laughs> นี่แม่มักคำนี้แหละ แม่ถ่ายรูปกับหล้าบ่จ้า มาเด้อจ้า ถ่ายรูปกับหล้า นี่คือเป็นตัวตนที่แท้จริงของนางค่ะพี่น้อง บ่มีคำว่ากระแดะ บ่มีคำว่าเสแสร้ง เป็นธรรมชาติ เป็นเด็กน้อยที่ไร้เดียงสา ชอบเวลาที่น้องแบบเป็นแบบเนี้ย ถึงบอกแล้วว่า ไผที่เข้ามาเบิ่งอุ๋งอิ๋ง เข้ามาอยู่ในวงการอุ๋งอิ๋งเนี่ย เข้าแล้วออกยาก หาทางออกไม่ได้ รักแล้วรักเลย เหมือนลูกน้ำเนี่ย มีหลายคนถามว่าลูกน้ำอย่าถิ่มอุ๋งอิ๋งเด้อ สิถิ่มไปไสจ้ะ จะทิ้งไปไหน เราก็ดูให้กำลังใจลูกสาวอยู่ตลอดเวลา ถึงลูกน้ำสิบ่มีเวลาเบิ่งคลิปของพ่อแม่อุ๋งอิ๋ง แต่ว่าเวลาว่างเฮาก็มาเบิ่งย้อนหลัง หนูไล่เบิ่งย้อนหลังเอาเด้ ไล่เบิ่งย้อนหลังเอา ว่ามื้อนี้อีหล่าไปไสมาแหน่ เฮ็ดหยังแหน่ แต่ละมื้อแต่ละเวลาเนาะ เฮาก็เบิ่งความเคลื่อนไหวของลูกสาว เหมือนกันกับทุกๆ คนแหละ แป๊บเดียวพ่อเอกลงคลิป ป๊าด คนเบิ่งว่าซั่น 8 นาทีเป็นพันแล้ว <laughs> ของเฮา บัดของเฮาน่ะนะ <laughs> ลงจักนาทีจั่งสิได้พ้อคือเพิ่น ของพ่อแม่อุ๋งอิ๋ง คนเขาเจ้าจอบพี่น้อง คนเขาเจ้าจอบ FC เพิ่นจอบ เพิ่นรอคอย เพิ่นติดตาม เพิ่นอยากรู้ว่าอีหล่าเฮ็ดหยัง มื้อนี้เฮ็ดหยัง ทำนี้ทำอะไร ล่าสุดมื้อวานนี่เนาะ เพิ่นลงคลิปกินข้าว ปาไป 62,000 ภายใน 12 ชั่วโมง 62,000 วิว หลังไมค์ หลังอันนี้อีก แล้วอุ๋งอิ๋งเดินตลาดแป๊บเดียว 50,000 54,000 อันนี้เราดูย้อน อันนี้เบิ่งย้อนหลังนี่พี่น้อง หนูก็มาอ่านคอมเมนต์ โอ้โห คอมเมนต์มีแต่แนวดีๆ คอมเมนต์มีแต่แบบว่ารอคอยเวลานี้มานาน ดูความเคลื่อนไหวของลูกสาว โอ้ สุดยอดมากทุกคน นางเป็นซูเปอร์สตาร์ที่แบบติดดินมาก จริงๆ ทุกคน ไม่แปลกที่เป็นหยัง FC แฟนคลับถึงได้ฮักขนาดนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาเว้าต่ออีกรอบหนึ่งพี่น้อง มันสิยาวกันไป จริงๆ เล่าเรื่องอุ๋งอิ๋งเนี่ย โอ้โห พูดเรื่องอุ๋งอิ๋งนี่อยากจะบอกว่า พูดแล้วหาลงยาก <laughs> ลงยากอีหลี เว้าแล้วเว้าเลย มันหาทางลงยาก เดี๋ยว EP หน้าสิมาเว้าต่อ ตอนนี้ขอไปเบิ่งคลิปอีหล่าไปชั่งน้ำหนักก่อน สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อน จั่งใดกะ พี่น้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกน้ำผู้สาวขาเลาะแหน่เด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกน้ำผู้สาวขาเลาะ JO1 Official นะคะ ได้ยินข่าวว่าบอสโจเพิ่นเปิดคอร์สสอนเรียน JO2 นะคะ วันที่ 24 สิงหาคมนี้ อย่าพลาดเด้อพี่น้องเด้อ อย่าพลาดสิ่งดีๆ โอกาสดีๆ แบบนี้หาได้ยากนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกน้ำผู้สาวขาเลาะ แล้วก็ดูคลิปแล้วก็ดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นมาลัยน้ำใจให้กับลูกน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ